คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ ตัวฉันยืนมองมา ถามว่าเธออยู่ที่ใด วอนสายลมแผ่วๆให้ช่วยพัดพาใจไป บอกกับเธอ ว่าคิดถึง ฉันจะรู้หรือเปล่า ว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร วันที่เธอลาไกล บอกไปแล้วจะกลับมา คืนนี้ฉันรอเธออยู่ อยากบอกให้รู้คำเดียวว่า จะรอจนกว่า ค่ำคืนนี้ไม่มีจันทร์ รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับจันทร์เหมือนเคยอยากฟังซ้ำคำที่เธอเอื้อนเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับจันทร์เหมือนเคยอยากฟังซ้ำคำที่เธอเอื้อนเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน ฉัน
ขอบคุณครับ
ครับออฟจบไปแล้วนะครับกับเพลงนี้นะครับคืนจันทร์ใช่ไหมเพราะมากๆเลยนะเพราะว่าตอนที่ฟังก็คือไม่ว่าจะเล่นกับเปียโนหรือว่าจะร้องกับ backing track ออฟก็ยังมีลูกเล่นคือมีสไตล์บางทีคือแบบดนตรีไปแล้วก็มีการยืดมีการหดคือแบบมีความเป็นนักร้องสูงมากเลยผมว่าออฟแบบคือด้วยความที่ออฟเป็นดนตรีด้วยใช่ปะ
ครับ
แล้วเครียดปะเครียดมากปะที่แบบต้องมานั่งแบบคิดอะไรเงี้ยใช้เวลาปะ
ก็ คือจริงๆอ่ะพอพอผมรู้ว่าต้องมาร้องกับ backing track เนี่ย ก็เครียดไปนิดนึงครับ เพราะว่าเอ่อเราต้องเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนวิธีการร้องหน่อย เพราะว่าคือเราร้องกับเปียโนเนี่ยเราสามารถร้องให้มันหน่วงตามตามเขาเรียกว่าตามสไตล์ของเราได้
ฮะ
แต่ว่าพอเป็น backing track เนี่ยมันมัน fix มาอยู่แล้ว แล้วจังหวะเขาอาจจะเร็วกว่าเดิมหน่อยนึง
อืม
เร็วกว่าที่เคยร้องไว้นะฮะ ก็เลยต้องต้องพยายามร้องให้หน่วงลงนิดนึงครับ
แต่ฟังแล้วอินมากๆนะครับอ่ะครับตอนนี้ไปฟังคุณครูเจกับครูพี่ก๊อฟครับว่าเป็นไงบ้างครับ
ครับ
ไม่เห็นต้องกังวลเลยว่าจะร้องร้องกับ backing track หรือร้องกับเปียโนคือ
อืม
ตอนที่ร้องกับเปียโนออฟทำได้แบบสุดยอดอยู่แล้วอะแต่พอมานี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเป็นลายกีตาร์ให้อารมณ์เหงาๆอีกแบบหนึ่งแล้วก็ทำได้ดีเหมือนกันแล้วเขาอย่างที่เตบอกเขามีความเป็นมืออาชีพสูงเขาหาลูกเล่นหาสไตล์ของเขาได้
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะร้องกับอะไรก็ตาม
ถูกต้องฮะ
ขอบคุณครับ
แล้วครูเจครับ
คือเจว่าออฟเป็นคนที่ร้องเพลงประเภทนี้แล้วมันเข้าครับ คือแบบมัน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 เข้ากับเสียงเข้ากับวิธีการถ่ายทอดอารมณ์เข้ากับวิธีการร้องของออฟเพราะฉะนั้นคือเหมือนกับที่คุณครูพี่ก๊อฟบอกไม่ต้องห่วงอะไรเลยเพราะว่าเพราะว่าครูเจคิดว่ามันเป็นเหมือนกับ มันเป็น อยู่ใน genre ของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะอยู่ในแนวเพลงที่เราร้องอยู่แล้วใช่ฉันอยู่ได้
อืม แนวเพลงที่เราชอบอยู่แล้วแม้แต่ผมยังทำแบบพิเศษเลยนะครับ
ฮะ
ไม่ใช่นี่ส่งเขาครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับคุณเจครับ
ขอบคุณครับ
โอเคก็ตอนนี้ให้ออฟไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับเพราะมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเคครับแล้วหนุ่มคนนี้นะครับก็เป็นหนุ่มคนสุดท้ายเชิญขึ้นมาเลยดีกว่าไหนๆก็รู้แล้วครับว่าเขาคือใครนะครับพี่แบงค์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีหนึ่งครั้งครับ สวัสดีครับ
ผมอ่านชื่อเพลงแล้วเนี่ยผมบอกว่าคนนี้จะร้องได้หรือเพราะว่าเขาอารมณ์ดีมากๆเลยนะแต่เพลงที่เขาจะร้องนี่เป็นเพลงที่แบบเศร้าเสียใจจะขาดใจตายให้ได้เลยกับเพลงที่มีชื่อว่าผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรงครับพี่แบงค์ครับเป็นไงบ้างครับว่าไปเพิ่มเติมไปอะไรขึ้นมามากแค่ไหนครับ
ก็เพิ่มเติมในเรื่องของตอนครั้งที่แล้วนี่เรียนเรื่องของเปียโนไปครับแต่ครั้งนี้เราต้องมาร้องกับ
ครับ
backing track
ก็มีปัญหาคล้ายๆกับออฟ
คือ feel เพลงเราใช่ครับประมาณเดียวกันครับ คือเพลงนี้เป็นเพลงที่แบงค์ประทับใจมาก
ฮะ
เพราะว่าเป็นเพลงเดียวที่ร้องได้ในซีนอารมณ์
อ๋อเหรอ
ครับเป็นเพลงแรกเป็นเพลงแรกที่ที่ร้องเพลงเครียดขนาดนี้ครับ
อ่าฮะ
ครับ
แล้ววันนี้คิดว่าจะเครียดหรือว่าจะ ยังไงฮะ
ก็ต้องเครียดสิครับมันเป็นเพลงอ่าใช่นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ก็ต้องเครียดใช่ไหมฮะอ่า เอาไปฟังเลยดีกว่าครับกับเพลงที่มีชื่อว่าผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรงพี่แบงค์ครับ
ครับ
เหมือนฉันสร้างวิมานในอากาศตลอดมา ทั้งทั้งที่รู้ตัวเองไม่เป็นที่ต้องการ มันเป็นเพียงความฝัน ลมลมลางลางๆเท่านั้น รู้ดีว่ามัน ไม่มีทางเป็นจริง โลกทั้งโลกของเธอมันช่างสดใสและสวยงาม เพราะแสงตะวันกำลังขึ้นทางทิศของเธอ ตรงกันข้ามกับฉัน ตะวันกำลังตกดินเมื่อรู้ว่าเธอ จะมีข่าวดี เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตาย เมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร ยังตัดใจจากเธอไม่ได้สักที นะ และผู้ชายคนนี้ กำลังหมด แรง
เพราะมากๆเลยครับพี่แบงค์ก็เพลงเมื่อกี้ที่เพิ่งจบไปคือผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรงครับ
ครับผม
สิ่งที่พี่แบงค์เตรียมมาเพิ่มสำหรับเพลงนี้คืออะไรบ้างครับ
อยากคือร้องรอบที่สองเนี่ยเราต้องเข้าใจเนื้อเพลงเข้าใจอารมณ์เพลงมากขึ้นแล้วครับ
อือฮึ
ก็พยายามเห็นในสิ่งที่ เนื้อเพลงอยากให้เห็นบอกในสิ่งที่ตัวเราตัวตัวคนร้องตัวละครในในเรื่องเนี่ยอยากบอกครับ
ครับแต่เมื่อกี้ผมกับน้องกันคุยกันข้างล่างแบบ พี่แบงค์ดูอินมากเนาะดูแบบนิ่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวถามคุณคุณเจคุณพี่ก๊อฟดีกว่าครับว่าเพลงนี้ร้องเป็นไงบ้างครับ
ใช่ถ่ายทอดได้ดีค่ะ คือเนี่ยแหละพี่พี่จะบอกแบงค์ว่าพอเราถ่ายทอดมันมาจากข้างในจริงๆ พอมันลึกจริงๆเนี่ยแค่ยืนนิ่งๆ บนเวที gesture ท่าทางอะไรไม่ต้องเยอะเลย แต่มันมันลึกมันมาจากมัน sincere จริงๆ จากข้างในของเราอ่ะมันก็เอาคนดูอยู่แล้วมันทำให้เพลงเพราะมากจริงๆ
ว้า ว
อ่า เจเห็นด้วยครับเพราะว่ารู้สึกว่ารอบนี้ที่ร้องมัน มันมี inner เยอะกว่าคราวที่แล้วคุณเจรู้สึกว่าเหมือนกับว่าแบงค์ล้วงเข้าไปลึกกว่าเดิมเหมือนกับใช่ไหม
อืม เนาะเอาตัวลงไปลึกกับมันแรง
เออใช่คุณเจคิดว่าแบบมันดูอินดีชอบชอบครับชอบ
อ๋อ ครับผม
ครับขอบคุณครับครับ
อ่ะตอนนี้พี่แบงค์อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวผมขอเชิญอีกทั้งสามคนนะครับขึ้นมาบนเวทีนะครับออฟกันแล้วก็อุ๋งอิ๋งครับ
ครับ
พี่เจคุณพี่ก๊อฟครับผมขอถามความรู้สึกหน่อยครับว่าวันนี้พวกเขาทั้งสี่คนเป็นยังไงบ้างครับ
เจว่าทุกคนแบบเติบโตเป็นศิลปินมากขึ้นทุกวันทุกวันจากที่อยู่ในรายการ เท็มโป-โป้ ของพวกเรานะครับ
อือฮึ
เพราะว่าทุกคนแบบพัฒนา
อืม
skill ทุกอย่างทั้งเรื่องการร้องเรื่องการแสดงเรื่องเรื่อง ทุกอย่างที่มันควรจะต้องมีในศิลปินคุณเจก็ทำได้ดีขึ้นมากๆทุกคนเลยครับ
ครับอืม
ใช่
คร
ขอบคุณคัรับคุณเจครับ
บ
ก็
อ่าแล้วพี่ก๊อฟครับ
การเอาเพลงที่ที่เคยร้องมาแล้วกลับมาร้องใหม่แล้วเขาทำการบ้านทำให้มันได้ดีขึ้นมีอะไรใหม่ๆมากขึ้นนี้ก็ทำให้เห็นว่าเขาพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วในวันหนึ่งเขาก็จะพร้อมที่จะเป็นศิลปินมืออาชีพจริงๆ
อ่าและในเร็วๆนี้นะครับพวกเขาทั้งสี่คนครับก็กำลังจะมีซิงเกิลนะครับเป็นของตัวเองกันแล้วนะครับผมอยากให้คุณครูเจและคุณครูพี่ก๊อฟเนี่ยฝากอะไรให้กับพวกเขาสักนิดหนึ่งครับแนะนำว่าโค้งสุดท้ายนี้พวกเขาต้องมีการเตรียมตัวไงบ้าง
ก็คุณจะคิดว่าพยายามที่จะแสดงความเป็นศิลปินออกมาในซิงเกิลออกมา เพราะว่าเราเวลาซิงเกิลออกมันจะต้องมี promo tour ใช่ไหมคะต้องแบบไปแสดงหลาย ๆ ที่เพราะฉะนั้นจะต้องแบบเอาประสบการณ์ที่ได้จากตรงเนี้ยไปใช้จริง นะครับ อย่างเรารู้ว่าเรามีแฟนคลับ และพวกเราแฟนคลับเราก็น่ารักทุกคนคือแบบมาช่วยใจพวกเราแต่ว่าพอเราออกไปจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมันจะต้องมีแฟนคนที่เรายังไม่รู้จักเราอีกเยอะเรายังถือว่าเป็นหน้าใหม่อยู่เพราะฉะนั้นจะต้องเตรียมตัวตรงนี้ด้วยครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
ครูพี่ก๊อฟครับ
พี่ ฝากเรื่องว่าวันนี้เราเหมือนยังเป็นแบบ เป็นนักเรียนเป็นศิลปินฝึกหัดกันอยู่เรายังมีคลาสกับครูเจมีคลาสกับพี่เวลาเรามีปัญหาเรายังมีครูเจเป็นตัวช่วยมีพี่เป็นตัวช่วยช่วยกันแก้ปัญหา แต่วันหนึ่งข้างหน้าเวลานี้มันมันค่อยๆน้อยลงไปแล้วแล้ววันหนึ่งข้างหน้าพอเราเป็นนักร้องจริงๆเป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยเราไม่มีคนมาคอยบอกเราแล้วอะไม่มีคนมาคอยช่วยแก้ปัญหาให้เราแล้วอะเราต้องเป็นมืออาชีพแล้วก็พัฒนาตัวเองด้วยตัวเองแล้วอยู่ให้ได้เพื่อที่จะเป็นแบบเป็นนักร้องจริงๆอะค่ะ
อืมโอเคครับ และในเร็วๆนี้นะครับพวกเขาทั้งสี่คนเนี่ยก็จะได้มีซิงเกิลกันแล้วนะครับในเร็วๆนี้เดี๋ยวมาถามความรู้สึกพวกเขาดีกว่าครับว่ามีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มจากอุ๋งอิ๋งก่อนเลยแล้วกันครับ
ก็รู้สึกว่าในที่สุดสิ่งที่ฝันมานานก็ใกล้จะเป็นจริงแล้วอะไรอย่างนี้
ว้าว แค่นี้เหรอครับ
แค่นี้ค่ะ
โอเคฮะโอ้โหนิดเดียวแต่มีความหมายนะอ่ะน้องกันครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าการร้องเพลงเนี่ยถือว่าเป็นชีวิตจิตใจของกันเลยที่วันไหนที่กันไม่ร้องเนี่ยเหมือนกับ ก็ต้อง
เมื่อวานพี่ก็เห็นกันไม่ร้องนะ
<laughs> ร้องพี่เตอาจจะไม่รู้
อ๋อร้องร้องอ๋อเออ
ต้องร้องทุกวันในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องร้อง
ครับ ครับ
แล้วก็เหมือนกับ การทำเพลงเนี่ยเป็นสิ่งที่กันฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็คือ เหมือนตอนนี้มัน เกือบถึงเส้นชัยแล้วอ่ะก็รู้สึก
ครับ
ดีใจครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านเท็มโป-โป้เพื่อพัฒนาตัวเอง
ครับผมขอบคุณครับ พี่แบงค์ครับ
ครับผมเตรียมตัวครับเตรียมตัวในหลาย ๆ เรื่องเอ่อเตรียมใจด้วย
ครับ
แล้วก็อยากจะบอกแม่ว่าใกล้แล้วนะแม่อีกแป๊บหนึ่งอ่า
เย้
นะครับ แล้วก็
แม่หญิงเหรอครับ
แม่หญิงด้วยแล้วก็แม่ที่บ้านด้วยครับแม่กับคุณบ้านคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านด้วย
อ๋อครับ ครับผม
แล้วก็คืออยากจะเตรียมตัวและเตรียมใจในการที่เราจะไปก้าว ขึ้นไปเจอกับสิ่งใหม่ๆแล้วก็คือก้าวใหม่ๆที่เราได้เจอในวงการต่อไปครับ
อืม ครับผม สุดท้ายครับพี่ออฟครับ
ครับก็ตื่นเต้นครับที่แบบว่า จะได้ทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็เรียกว่าเป็นชิ้นเป็นอันออกมาได้ให้ให้ทุกคนได้เห็นกันสักทีนะครับก็
อ่าฮะ โอเค
อยากให้ทุกคนช่วยติดตามพวกเราทั้งสี่คนด้วยละกัน
ครับผม
ครับผม
โอเค เอาละครับตอนนี้ก็ได้ฟังความรู้สึกของพวกเขาทั้งสี่คนไปแล้วนะครับเร็วนี้งั้นก็ต้องขอฝากซิงเกิลกับพวกเขาทั้งสี่คนด้วยนะจะเพราะแค่ไหนก็ต้องติดตามครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณครับคุณครูก๊อฟและคุณครูเจครับขอบคุณมากคร
ครัับ
บ ขอขอบคุณน้องๆในห้องส่งในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ โอเคและสุดท้ายครับขาดไม่ได้ครับต้องขอขอบคุณครับโยเกิร์ตดัชชี่เกิดหน้าใสเกิดแข็งแรงสูงโยเกิร์ตดัชชี่ดีมีประโยชน์อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ